เกี่ยวกับ การนับยอดทำแต้ม การมีเพศสัมพันธ์ในกลุ่มเด็กและเยาวชน ในงานเทศกาลวันลอยกระทง ฟังอีกครั้งนะครับ คุณมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับการนับยอดทำแต้ม การมีเพศสัมพันธ์ในกลุ่มเด็กและเยาวชนในเทศกาล วันลอยกระทงครับ
ขอบคุณสำหรับคำถามค่ะ สำหรับน้องเชนน้องเชนคิดว่า ไม่ใช่เรื่องที่ผิดนะคะ คนเราไม่สามารถบังคับอารมณ์ทางเพศเราได้ แต่เราสามารถหลีกเลี่ยงได้ สิ่งหนึ่งที่น้องเชนอยากจะรณรงค์นั่นคือการมีเพศสัมพันธ์อย่างถูกวิธี นั่นคือการใส่ถุงยางอนามัย การฉีดยาคุม หรือการกินยาคุม หรือแม้กระทั่งการใส่ห่วง ในอวัยวะเพศของผู้หญิงเมื่อมีเพศสัมพันธ์ น้องเชนเชื่อนะคะว่า ถ้าเราป้องกันได้การมีเพศสัมพันธ์ก็ไม่ผิด เราจะสามารถป้องกันการติดต่อ ทางโรคทางเพศสัมพันธ์ได้ และป้องกัน การตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควร เพราะเด็กในวันนี้คืออนาคตของชาติในวันหน้าค่ะ สิ่งหนึ่งที่น้องเชนอยากจะฝากไว้นะคะ You have a dream, I have my dream, so do your best แปลว่า คุณมีความฝัน ฉันมีความฝัน ดังนั้นทำให้มันเต็มที่ที่สุดค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือหมายเลข6